ของที่เป็นขนมหนอน
ขนมอะไรบ้างวันนี้
หนึ่งสองสาม
อ่าฮะ ขนมอะไรเอาโชว์สิวันนี้โอโซนรีวิวอะไร
รีวิวขนม
ขนมอะไรครับ เยลลี่อะไรมั่ง
เยลลี่คุยเยลลี่หนอนเยลลี่ไดโนเสาร์
อันไหนคือเยลลี่กล้วยไหนยกให้แม่ดูหน่อยครับ
ได้
โอเค แล้วอันไหนเยลลี่หนอน อุ๊ย ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะไหนอันไหนเยลลี่ไดโนเสาร์ อุ้ย มันกลับด้านกัน หันอีกด้านหนึ่งให้แม่ได้ไหม อ่าฮะโอโซนไปซื้อที่ไหนมาครับลูก
ที่ประจำมา
ฮะ ไปซื้อที่ไหนมา
ที่เกาปามนา
ที่เซเว่น
ที่เซเว่น
อ่าของอะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไร
พ่อไดโนเสาร์
<laughs> ทรอลลี่
ทอรี่อะไร
โอโซนเคยกินหรือยัง
เคยกินแล้วทอรี่อะไร
เยลลี่ไง โอโซนเคยกิน เคยกินกล้วยหรือว่าเคยกินไดโนเสาร์
เคยกินไดโนเสาร์
เหรอ แล้วมันรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
มันหวาน
มันถูกใจลูกไหม
มันถูกใจ
อืม วันนี้ได้สามถุงจะกินหมดเลยไหมเนี่ย
จะกินหมด
ฟันผุไหม
ไม่ฟันผุ
เพราะอะไรครับ กินแล้วทำอะไร
กินแล้วแปรงฟัน
เอ้ยเก่งมาก แล้วลูกแปรงเองหรือว่าให้แม่แปรงให้
ให้ลูกแปรง
อ่า ลูกแปรงเอง ใช้ยาสีฟันอะไรอ่ะ
ราศีฟันเตาปาลี่
อืม เก่ง โอเค
หนอน
อ่าฮะ
แม่แกะหนอน
ได้เลย เดี๋ยวแม่แกะให้นะครับ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกินแล้วต้องทำอะไรด้วยนะ
บ๊ายบาย ต้องแปรงฟัน
อ่า ถูกต้องครับ จะได้ฟันไม่ผุนะครับ
อันนี้แดลี่นอนอะไร